สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดตะเคียน วัด บ้านหลักนะครับ เราอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับท่านผู้ชมหรือกดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูไปขอตัวเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปส่องด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ จุดนี้ที่เราจะขอนะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ยังไม่รูปแป้งนะท่านผู้ชม แต่เหมือนตัวเลขจะขึ้นอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมมีเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ กับเลขอะไรแล้วท่านผู้ชมลองดูสิครับท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เหมือนเลขสองห้านะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม ไม่สองห้าก็แปดห้านะท่านผู้ชมที่มองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวเลขจะอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ถูนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ขณะนี้นะครับ เรายังไม่ได้ลูบแป้งนะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขตัวไหนครับท่านผู้ชม มองไปด้านบนก็เหมือนเลขสี่ห้านะท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้าสามนะท่านผู้ชมใช่หรือเปล่า ที่ตามสายตาแอดมินเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ สี่ก็คือตัวนี้นะท่านผู้ชม ห้าสามอยู่ติดกันนะครับท่านผู้ชม เรายังไม่ได้รูปแป้งนะท่านผู้ชมเนาะ แต่เราให้ดูก่อนนี่สี่ห้า สามท่านผู้ชม ไม่สี่ห้าสามก็สี่ห้าแปดนะครับท่านผู้ชมเนาะหรือสี่ห้าห้าใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมลองดูสิ ถ้าเรามองเห็นสองตัวก็จะเป็นเลขสี่ห้านะท่านผู้ชมเนาะ ไม่สี่ห้าก็สี่สามนะท่านผู้ชม มองดูดีๆนะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินยังไม่รูปนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ถ้าเราเห็นตัวเลขแล้วเราเราคงไม่รูปนะท่านผู้ชม ก็จะมองเห็นเป็นเลขสี่สามนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยสี่สาม เห็นสี่สามชัดเจนมากเลยนะท่านผู้ชม ไม่สี่สามก็สี่ห้านะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยที่ทางแอดมินเห็นนะ เราคงไม่รู้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะตัวเลขก็ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะท่านผู้ชม แต่ทางแอดมินจะโค้ดขึ้นไปให้ดู ไม่สี่ห้าก็สี่สามนะท่านผู้ชม ที่ทางแอดมินเห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ ไม่สี่ห้าก็สี่สามนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะครับเรายังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมเนาะ เราเพียงแต่โรยแป้งเฉยๆแต่ตัวเลขก็ปรากฏขึ้นมาเป็นเลขสี่ห้า หรือสี่สามนะท่านผู้ชมเนาะ สี่ห้าห้าสี่สี่สามสามสี่นะท่านผู้ชมที่ตัวเลขปรากฏขึ้นมานะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย